สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะครับ ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับผมปีเตอร์ธีรศักดิ์อริยอรชุนครับ
ดรแพทย์ปฐพร ตวิษาประกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับดรแพทย์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
หลายเรื่องหลายตอนนะครับ น่าสนใจเกี่ยวกับรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์ครับ ที่สำคัญเราเกริ่นไว้นะครับ เราพูดคุยในตอนที่แล้วเนี่ยน่าสนใจก็คือเป็นเรื่องราวที่สมมุติขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับถูกสมมุติขึ้นนะครับ แต่ว่าในสิ่งที่สมมุตินั้นนั้นนะฮะ ก็ถือว่ามีความสำคัญ มีความเรียกว่าคือเป็นสิ่งที่เห็นที่เกิดขึ้นในมุมของกฎหมายเหมือนกันนะครับเราจะมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวที่สมมติขึ้นนั้นน่ะเดินทางต่อไปเป็นยังไงตอนนี้ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
คือหลังจากที่พอศาลอุทธรณ์เนี่ย
ครับ
พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะ
ครับ
ให้จำเลยเนี่ยใช้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ครับ
แล้วก็จำคุก หก เดือน โดยไม่รอลงอาญานะคะ
อืม
ตัวจำเลยเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปคราวที่แล้วว่าเงินไม่พอ
ครับ
เขาเรียกร้องแสนห้า
ครับ
เขาไม่ได้เอาแสนหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาต้องการแสนห้า แล้วถึงจะถอนฟ้องให้
ครับ อืม
หมายว่าจะจบเรื่องกันให้
ครับ
บังเอิญวันนั้นไม่มีตังค์
ครับ
ก็มีการประกันตัวแล้วก็กลับบ้านไปนะ
อืม ครับ
วันรุ่งขึ้นมาเนี่ย จำเลยเนี่ย
อืม
ก็ได้ย้อนกลับไปที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในเวลา แปดโมงครึ่ง
ครับ
ปรากฏว่า
อืม
จำเลยไปขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนทั้งหมด
ครับ
เพื่อจะทำคำอุทธรณ์ อ่า เขาเรียกอะไร จัดฎีกาไปถึงศาลฎีกานะคะ
ครับ ครับ
ก็คือจะต้องถ่ายเอกสารทั้งหมดแล้ว จุดสำคัญอยู่ตรงนี้
ครับ
มีการแยกเก็บเอกสารก็คือสัญญากู้เงินต้นฉบับ
ครับ
แยกออกจากสำนวน
อืม
เอาไปแยกเก็บไว้
ครับ
สมมุติว่า
อืม
เอกสารฉบับนั้นเนี่ยเป็นเอกสารหมายเลขที่ สี่สิบห้า
ครับ
คือเวลาที่เขามีการฟ้องคดีเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเรียงลำดับเอกสารหมายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นเขาเรียกหน้าปกสำนวน
ครับ
สมมุติว่ากรณีเนี้ยเอกสารหมายเลข สี่สิบห้า เนี่ยก็คือหนังสือสัญญากู้เงินต้นฉบับ
ครับ
ถูกแยกเก็บออกไปจากสำนวน
อืม
นะคะ ที่เราเห็นเนี่ย สมมติว่า สมมุติว่าตัวจำเลยเขาไปถ่ายเอกสารเนี่ยแล้วก็เอกสารฉบับนี้ถูกแยกเก็บไป
ครับ ครับ
เมื่อมีการแยกเก็บ เหตุผลที่แยกเก็บ
เขาบอกไหม
เขาไม่ได้บอกนะ
ครับ
เขาเขียนว่าแยกเก็บ
ครับ
เราน่าจะรู้แล้ว
ครับ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายเนี่ย ไปเบิกความว่าสัญญากู้เงินเขียนทับกันด้วยกระดาษคาร์บอนถูกต้องไหมคะแต่ในความเป็นจริงตัวที่เอามาแสดงกับศาลเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มันไม่ได้มีรอยคาร์บอน
เอาอันนี้นะฮะ
มันเป็นเอกสารฉบับเดียว
ครับ
สมมุตินะ สมมุติว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น
ก็บางอย่างเริ่มเห็นข้อพิรุธ
ใช่
ครับ
ถ้าเรื่องนี้
อืม
เป็นเรื่องจริง
ครับ
สมมุตินะ
อืม
สมมุติต่อไปเลย
ครับ
จำเลยคนนั้นคือดรแพทย์ปฐพร
อ้าวนี่นะฮะสมมุติเป็นดรแพทย์ใช่ไหมฮะอ้าว
อ่า ดรแพทย์เป็นใคร
ครับ
เป็นทนายความ
อืม
ทำคดีด้วยตัวเองด้วย
ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
มันเกิดเป็นความน่าสงสัยและ
ครับ
ดรแพทย์ก็ไปค้นหาความจริงสมมุตินะอันนี้สมมุติ
ครับครับ
ดรแพทย์เป็นทนายความ
อืม
เหตุที่ศาลอุทธรณ์ไม่รอลงอาญาเนี่ย
ครับ
พอดรแพทย์เป็นคนมีความรู้
อ้าว
ไปหลอกลวงเขาไปฉ้อโกงเงินเขา
ครับ ครับ
นี่คือเหตุผลที่เขาให้มาว่าไม่รอลงอาญาอันนี้คือข้อสมมุตินะคะ
ครับ อ่าข้อสมมุตินะฮะครับ
อ่า ดรแพทย์ก็ ไปค้นหาต่อ
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมคดีนี้เป็นแบบนี้
อืม
นะคะก็มีการไปค้นหาเอกสาร
ครับ
จนกระทั่ง
อ่ะ
เจอว่า
ครับ
ในวันที่ดรแพทย์ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ครับ
เซ็นชื่อด้วยลายเซ็นกลับบ้านไป
ครับ
ในวันดังกล่าวนั้น
อืม
เวลาถัดมาสองชั่วโมง
ครับ
พนักงานสอบสวน
อืม
เป็นใครอะไรไม่ทราบ
ครับ
ไปลงบันทึกประจำวัน
ครับ
เพิ่มข้อกล่าวหา
ครับ
ในเรื่องของการออกเช็คในเรื่องของการฉ้อโกงในการออกเช็ค
อืม ครับ
แล้วลงชื่อแทนดรแพทย์
ครับอ้าว
เขียนเป็นชื่อตัวบรรจงสมมุติว่านะ
ครับ
ปฐพรตัวบรรจงเลย
ครับ
ในวันเดียวกัน
อืม
ห่างกันสองชั่วโมง
ครับ
หลังจากที่ กลับบ้านไปแล้วนะ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นชัดเจนแล้ว
ครับว่าว่าจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหน
นะคะ ใช่
ครับ
มากกว่านั้น
อืม
ในบันทึกประจำวันที่มีการเพิ่มข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เพิ่มมาแล้ว
อืม
ตอนหลัง
อืม
เช็คอย่างที่บอก
ครับ
มันอยู่ในภูมิลำเนาหรือสถานที่เกิดในอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกับจำเลย
ครับ ครับ
ถูกไหมคะตัวผู้เสียหายก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ไอเหตุก็ไปเกิดอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
เช็คเนี่ย ถึงได้ถูกขีดค่าออกไป
อืม
เหลือแต่คดีฉ้อโกง
ครับนี่นะฮะก็เป็นการสมมุติเหตุการณ์ท่านผู้ชมนี่นะครับฮะ
อ่า เพราะฉะนั้น เวลาเนี้ย สมมุติว่าตอนนี้
อืม
เรื่องตรงนี้
อืม
สมมุตินะ
ครับ
ดรแพทย์ วิ่งไปแจ้งกองปราบเลย
ครับอืม
ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลย
ครับ
ทนายด็อกเตอร์วิ่งโล่แจ้งกองปราบ
ครับ
จับตำรวจปลอมลายเซ็น
อืม
ศาลต้นศาลอุทธรณ์สั่งจำคุก
อ่ะ
คุณปีเตอร์มองว่า คนจะมองกระบวนการยุติธรรมเป็นแบบไหน
ฮะ
นะอันนี้คือเรื่องสมมุตินะคะ
ครับ
ปรากฏว่า ต่อจากตรงนี้
อืม
นะคะก็มีการนำเรื่องนี้ ฟ้องศาลอาญา
ครับ
คดีทุจริต
ครับ
สมมุตินะเพราะว่าที่ที่ทำให้เห็นเรื่องราวตรงนี้อยากจะให้เห็นความเชื่อมโยงว่า
อืม ครับ
คุณจะหาทางออกอะไรได้บ้าง
ครับ
แล้วกระบวนการเนี่ยมันผิดพลาดหรือว่ามันบกพร่องตรงไหนเพื่อที่ว่าแพทย์จะได้เอาไปทำสารานิพนธ์
อืม ครับ ครับ
จะได้จบปริญญาโทสักทีหนึ่งนะคะเรียนมานานแล้วนะคะปรากฏว่า
ครับ ครับ อืม
เขาก็เอาคดีเนี่ยไปฟ้องศาลอาญา
ครับ ครับ
ฟ้องใครบ้าง
อืม
มีตำรวจสามนาย
ครับ
ตำรวจคนหนึ่งก็คือพนักงานสอบสวนที่มาทำคดีที่มารับผิดชอบคดี
ครับ ครับ
ตำรวจอีกคนหนึ่งก็เป็นคนรับรองเอกสาร
ครับ
นะคะซึ่ง คดีเนี้ย ตัวจำเลยเนี่ยเขาไปร้องเรียนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
แล้วเขาก็มีการตรวจสอบ
ครับ
พอตรวจสอบคนที่ตรวจสอบเนี่ยเป็นระดับนายพลตำรวจตรี
ครับ
น่าจะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ก็บอกว่าไม่พบความผิดปกติ
อืม
ทั้งทั้งที่มีตำรวจคนหนึ่งยอมรับว่าแก้ไขเอกสาร
อืม
แล้วในวันดังกล่าวนั่นแหละ
ครับ
ตำรวจเขาบอกเนี่ยมันมีการการแก้ไขข้อกล่าวหาเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีการลงบันทึกประจำวัน
ครับ
ก็ไปงัดประจำวันขึ้นมาไง
ครับ
ก็ถึงได้รู้ว่า กลายเป็นว่าเขาลงชื่อ เป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยลงชื่อแทนจำเลยตำรวจทำเองเลย
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องสมมุตินะคะอย่าซีเรียสมากนะคะเรากำลังตั้งข้อสันนิษฐานกันนะว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับคือ ครับ
นะคะก็กลายเป็นว่าในครั้งเนี่ย พนักงานอัยการ
อืม
นะคะที่ส่งฟ้องเนี่ย
ครับ
นะคะ เอกสารชุดแรกที่พนักงานสอบสวนทำคดี
ครับ
นะคะ ถูกแยกเก็บออกจากสำนวนหมดเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในครั้งเนี้ย ก็มีการฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตสี่คนก็คือตำรวจสามอัยการอีกหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะ ถามว่า พอสมมุติว่าไปฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ย
ครับ
นะคะศาลอาญาเนี่ย วัตถุประสงค์เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
นะว่าเป็นศาลอาญา
ครับ
สมมุติต่อไปอีก
อืม
ศาลอาญาไปยื่นฟ้องแล้วตัวจำเลยไปยื่นฟ้องศาลละ
อืม
ศาลก็บอกกับตัวจำเลยว่า
ครับ
เอ่อ ทำไมไม่จ่ายเงินให้มันจบไปล่ะ
อืม
ทำไมเงินเงินแค่แสนหนึ่งหมื่นเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้มากมาย ที่จำเลยจะ จะจ่ายไม่ได้
ครับ
สมมุตินะ
อืม
สมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ยถามว่า ความรู้สึกของคนนะคะอันนี้เรากำลังเรากำลังพูดกันถึงความถูกต้องเนาะ
ครับนี่ถือว่าเป็นการสมมุติท่านผู้ชมเลยนะครับ
ใช่
นะฮะ
ถามว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆเราคิดว่าปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน
ครับ ครับ
นะคะถ้าเรามองกันโดยระบบโดยกระบวนการเนี่ย บอกให้รู้ว่าเรื่องนี้นะคะ ผู้เสียหายในคดีเนี้ย
อืม
ต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างมาก
อืม
เพราะเขาสามารถที่จะเปลี่ยนคดีแพ่ง
อืม
จากสัญญากู้เงินเนี่ย
ครับ
กลายเป็นคดีอาญา
ครับ
จนกระทั่งศาลสั่งจำคุกจำเลยได้
อืม
นะคะแล้วมีการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยเกินคำพิพากษาด้วย
ครับ
ศาลสั่งให้ใส่ให้จ่ายแสนหนึ่งหมื่น
อืม
แต่ผู้เสียหายบอกไม่เอาฉันจะเอาแสนห้า
อืม
มันเป็นอะไรหรือ
ครับ
สมมุตินะคะว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆแล้วเกิดขึ้นกับดรแพทย์
ครับ ครับ
ตอนนี้ องค์กรที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนอกจากศาลยุติธรรมที่เป็นเรื่องของศาลชั้นต้น
ครับ
ศาลชั้นอุทธรณ์แล้วก็กำลังจะไปศาลฎีกาตามกระบวนการของเขา
ครับ
ยังมีศาลอาญาคดีทุจริตเข้ามาอีกด้วย
ครับ
นะคะยังจะต้องมีกองปราบและเพราะอะไรล่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไปแจ้งความ
ครับ ครับ
ในโรงพักเดิม
ครับ
ซึ่งตกเป็นจำเลยเนี่ย
ครับ
ถามว่าการทำคดีเนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืมครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะก็ถือว่า
นะคะ
เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องที่สมมุติขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้น
ใช่
ครับนะฮะ
เรากำลังจะบอกว่าในกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แพทเชื่อถือแล้วมั่นใจว่าเราเรายังเเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไทยได้นะคะไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่า สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเรื่องแพะเรื่องแกะที่ที่อาจารย์แพทให้ให้แนวคิดมาว่าให้คุณไปสมมติเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อจะหาจุดเชื่อมโยงหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
บอกให้รู้ว่าในกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยถ้าเรามีโครงสร้างในระบบพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่เอาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ยังไงก็ไม่ยุติธรรม
ครับ
ถูกต้องไหมคะแล้วถามว่าถ้าสมมุติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อืม ครับ
คนที่โดนด้วยตัวเองคือดรแพท
อืม
แล้วประชาชนโดยทั่วๆไปล่ะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของอะไรเนี่ยทนายโดนตำรวจปลอมลายเซ็น
อืม
อัยการส่งฟ้องศาลสั่งจำคุก
อืม
โอ้
นะฮะ
ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่ากระบวนการในแต่ละขั้นตอนเนี่ยอย่างเช่นเท่าที่เราเจอมานะคะ
ครับ ครับ
การที่ตำรวจทำสำนวนส่งถึงอัยการแล้วเนี่ย
ครับ
อัยการเห็นแล้วว่าคดีมันไม่ใช่
ครับ
อัยการก็ต้องสั่งไม่ฟ้องหรือสั่งสอบสวนเพิ่มเติมไปนะคะ
ครับ
หรือถ้าสมมติว่าอัยการเห็นว่ามันก้ำกึ่งคือส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่แพทเจอมามันจะเป็นแบบนี้อันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยตำรวจเนี่ยส่งสำนวนในวันสุดท้ายเลย
อืม
วันเนี้ยไม่ส่ง
อืม
ก็หมดเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ อ่าสิ่งที่เขาจะต้องส่งฟ้องภายในกำหนดเวลาเนี่ยมันหมดกำหนดแล้ว
ครับ ครับ
ส่งฟ้องมาวันเนี้ย อัยการไม่มีเวลาดูแล้วค่ะก็ฟ้องไปก่อนแล้วกัน
ครับ อืม
เราก็เคยเจอแบบนี้อันนี้คือยอมรับนะคะเพราะในการทำคดีเนี่ยต้องบอกว่าแพทเจออะไรที่มันแปลกๆหลายเรื่องเหมือนกันนะคะทีนี้พออัยการเขาส่งฟ้องไปแล้วเนี่ยศาล
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นผู้พิจารณาคดีหรือว่าเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็ต้องชั่งน้ำหนัก
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในกระบวนการปกตินะคะมันจะต้องมีการตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
มีศาลชั้นต้นแล้วก็ยังมีศาลอุทธรณ์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีศาลฎีกาแพทเจอคดีที่ ศาลท่านชั้นต้นเลยนะคะลูกความแพทย์เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยแพทย์จะเอาคดีนี้มานำเสนอศาลชั้นต้นลงโทษจำคุก
ครับ
นะคะ จำเลย
อืม
นะคะ ในคดีฉ้อโกงประชาชน
ครับ
นะคะแต่ศาลอุทธรณ์ที่แพทย์เป็นคนทำอุทธรณ์เนี่ย
ครับ
ยกฟ้อง
อืม
แล้วตอนนี้อัยการก็กำลังฎีกาอยู่
ครับ
ผลฎีกาเนี่ยยังไม่ลงมาอันนี้เป็นคดีจริงแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยแพทย์จะเอาเรื่องเหล่านี้มานำเสนอ
ครับ
นะคะต้องบอกก่อนว่าแพทย์เจอคดีในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันนะคะมันไม่มีทางที่แบบในเรื่องที่แพทย์สมมุติขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
กระบวนการในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขามีวิธีการนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเบรกกันตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความรู้เรื่องกฎหมายแล้วก็หลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครับครับท่านผู้ชมครับรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะครับก็ได้มีการพูดคุยกันช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นข้อสมมุติที่ต้องบอกว่าคือน่าติดตามนะครับแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมก็ต้องมีเส้นทางเดินของกระบวนการยุติธรรมนะว่าจะไปสรุปแล้วบทสรุปคืออะไรนะครับเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คืออ่าข้อสมมุติที่แพทตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำสารนิพนธ์ที่จะต้องสอบจบปริญญาโทในครั้งเนี้ยนะคะ
ครับ
สิ่งที่แพทอยากจะให้มองแล้วก็สะท้อนภาพคือหลายคนบอกว่ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยมีระบบการตรวจสอบ
ครับ
นะคะที่ชัดเจนนะคะในแนวปฏิบัติ
ครับ
แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราต้องยอมรับนะคะสังคมไทยเนี่ยยังมีโครงสร้างเป็นระบบอุปถัมภ์กันอยู่นะคะยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะเราปฏิเสธตรงนั้นไม่ได้หรอกและจริงๆมันเป็นความน่ารักนะของประเทศไทยซึ่งชาติอื่นไม่มีถูกไหมคะแพทย์เคยเขียนบทความในเรื่องสังคมไทยของเราว่าเราสมมุติว่าต่างประเทศเนี่ยมีสรรพนามแค่
ครับ ครับ ครับ
I กับ you
ครับ
ประเทศไทยมีอะไรคะโอ้โห
ครับ
เยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
คุณย่าคุณยายเราเห็นคนแก่เราก็เรียกคุณป้าคุณพี่คุณน้าถูกไหมคะเหมือนคนในครอบครัว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงสิ่งเหล่านี้ข้อดีเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ว่าเมื่อใด ถ้าสมมุติว่าเราพูดว่า องค์กรเนี่ยโดยรวมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ย มันต้องดีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถามว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีเนี่ย ปัญหาของเราอยู่ตรงไหนทราบไหมคะ
ครับ
เราไม่มีระบบกำจัด
อืม
เราไม่มีระบบกำจัดไอ้คนเลว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปจากระบบที่เป็นคนดีๆเขาอยู่กัน
ครับ
ปัญหามันก็เลยเกิดปัญหามันก็เลยเกิดความคลางแคลงใจหรือว่าสงสัยในกระบวนการยุติธรรมไทยว่า
ครับ อืม
เราเชื่อมั่นได้หรือไม่ถูกไหมคะ
อืม
เรามีแพะมีแกะเพราะเขามองว่าการใช้ดุลพินิจในการพิพากษาตัดสินคดีของท่านผู้พิพากษาเนี่ย
ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ย เกณฑ์ในการวัดเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
อืม
นะคะเราต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกแต่สิ่งหนึ่งที่ เราต้องยอมรับ
ครับ
ถ้าศาลตัดสินมา
อืม
แล้วมีเหตุผลประกอบคำพิพากษา
ครับ
ซึ่งทุกฝ่ายยอมรับได้
อืม
ตรงนั้นน่ะเป็นประเด็นสำคัญนะ
ครับ
ในเรื่องตรงนี้ก็เหมือนกันข้อเท็จจริงที่เราเราเราเจอเวลาที่แพทย์ทำคดีเนี่ย
ครับ ครับ
แพทย์เห็นความตั้งใจนะคะของผู้พิพากษาที่เขียนคำพิพากษาออกมา
ครับ
แล้วมีเหตุมีผลเป็นเหตุเป็นผลเรายอมรับได้
ครับ
นะคะหลายครั้งเนี่ยแพทย์เชื่อว่าตัวท่านผู้พิพากษาแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความคิดนะมีความเมตตาต่อต่อเอ่อเขาเรียกอะไรคู่ความในคดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
นิสัยคนไทยเนี่ยคุณปีเตอร์ทราบไหมคะเท่าที่แพทย์สัมผัสมาจากการเป็นทนายเนี่ย
อืม อืม
รักสงบ
อืม
ไม่ชอบมีเรื่องมีราวนะคะหลายคนเนี่ยไม่ต้องหลายคนหรอกเอาตัวแพทย์เองอะ
ครับ ครับ
แพทย์ยังไม่อยากขึ้นศาลเลยทั้งๆที่แพทย์เป็นทนายความ
อืม ครับ
นะคะหลายคดีที่มาปรึกษาแพทย์นะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคุยกับแพทย์ก่อนนะ
อืม
จะไม่ได้ฟ้อง
อืม
เพราะว่ามีทางอื่นที่ดีกว่านี้ไหมแพทย์จะมองตรงนั้นนะ
ครับ
จะพยายามหาเหตุผลหาคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ให้เขายอมรับว่าแทนที่คุณจะเอาคดีผลักขึ้นสู่ศาลขึ้นสู่ศาลอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หลายอย่างเนี่ยมันมีการเจรจาตกลงกันได้นะคะแล้วก็แพทย์อยากจะนำเสนอในมุมในมุมตรงนี้ว่ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยยังเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นได้นะแพทย์เชื่อว่าองค์กรศาลเนี่ยนะคะต้องมีคนดีมากกว่าคนไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ทีนี้ว่าทำยังไงล่ะคะถ้าเราพูดกันถึงแล้วเราจะเอ่อค่อนข้างที่จะเป็นห่วง
อืม ครับ
ไอ้ส่วนที่ไม่ดีส่วนนี้นะคะกระบวนการที่จะกำจัดเขาออกไปนะคะ
ฮะ
มันค่อนข้างยาก นะคะเพราะว่าหลักของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาใช้ดุลพินิจโดยถูกต้อง
ครับ ครับ
หมายความว่าไม่มีการทุจริตนะคะไม่มีการเอ่อเขาเรียกอะไรมีส่วนได้เสียในคดีอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าดุลพินิจนั้นอ่ะชอบแล้ว
ฮะ ครับ ถึงที่สุดแล้ว
ใช่คือคือตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
ทำไมนะคะเรายังมีความสงสัย
ครับ
นะในส่วนตรงนี้กันอยู่นะแต่แต่หลังจากที่ว่าแพทดูแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยกลายเป็นว่าเออเราใช้วิธีการนะคะหรือหรือการนำเสนออย่างที่แพทบอกเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยแพทมองเห็นแล้ว
อืม
ว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมาประเด็นเดียวอย่างที่บอกคือมันมีความเป็นพวกพ้องไง
ครับ อืม
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
เป็นได้กรณีเดียวคืออย่างที่บอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
ครับ
หรือว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยโจทก์จริงๆคืออัยการนะนะคะแต่ว่าตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาในคดีแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพล
ครับ
นะคะเพราะเขาสามารถที่จะเอ่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเปลี่ยนแนวทางของกระบวนการยุติธรรมปกตินะให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นจุดที่อันตรายคือจุดนี้แต่พอหลังจากที่ว่าแพทนำเสนอเทปที่ว่าเป็นข้อสมมุตินี้จบนะแพทตัดสินใจได้เลยว่าแพทไม่ทำสารนิพนธ์เรื่องนี้หรอก
นะ ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า ถ้าสมมติว่าแพทย์มานั่งหาคำตอบนะหาสมมติฐานตั้งแต่ศาลชั้นต้นทำไมตัดสินแบบนี้
ครับ อืม
ทำไมมีการเอาเอกสารออกจากไปสำนวนได้นะคะหรือแล้วแล้วทำไมมันมีไม่มีกระบวนการตรวจสอบทำไมทำไมทำไมศาลยุติธรรมตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์ศาลชั้นฎีกาสมมุตินะถ้าไปถึงศาลฎีกาเนี่ยแล้วมันมีคำว่าทำไมทำไมสักสามสี่ทำไมแล้วก็อ้าวไปหาศาลอาญาคดีทุจริตอีกไปตั้งคำถามทำไมตรงนั้นอีก
อืม ครับ ครับ ครับ
หันมาดูกองปราบว่ากรณีที่ตำรวจปลอมลายเซ็นเนี่ย
ครับ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ครับ
แพทว่าแพทไม่จบปริญญาโทแน่เลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคิดว่าแพทจะทำเรื่องนี้นะคะในในข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องสมมุติของเราเนี่ยแพทจะเก็บเอาไว้
ฮะ ครับ ครับ
สำหรับไปค้นหาคำตอบในระดับปริญญาเอกนะเพราะยังไงแพทตั้งใจจะเรียนอยู่แล้วนะคะแพทอยากรู้ว่ากระบวนการแพะกระบวนการที่เขาพูดถึงเรื่องการมีแกะมีแพะนะคะในกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเกิดมาจากอะไร
ครับ
นะคะสิ่งเหล่านี้ แพทคิดอยู่เสมอว่า สงสัย
อืม
สงสัยมาตั้งแต่ยังไม่เป็นทนายเลย
อืม
นะคะแล้วพอมาเป็นทนายเนี่ยพอทำคดีไปหลายๆครั้งเข้าเนี่ย คุณปีเตอร์ทราบไหมแพทมีคดีอยู่ในมือปัจจุบันที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยประมาณสามสิบคดี
ประมาณสามสิบคดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
แล้วมีเรื่องที่เขามาปรึกษาแพทในแต่ละวันนะคะ
ครับ
แพทมีเทปที่จะทำกับคุณปีเตอร์ได้เนี่ย
ครับ
เป็นร้อยเทป
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
ยังมีอีกหลายเรื่องราว
โอ้เยอะมากนะคะ
ครับน่าสนใจมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจในหลายแง่มุมที่มันไม่ใช่เรื่องปกติแพทจึงบอกว่าที่แพทเอามาผูกเรื่องผูกโยงเพื่อจะทำสารนิพนธ์ในครั้งนี้ได้เนี่ยเกิดจากการรวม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 กันนะคะมาต่อเป็นจิ๊กซอว์เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ
ครับ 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 ฮะ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสมมุติที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริง
นะครับ ครับ
นะคะทางแก้อยู่ตรงไหนนะคะในเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคล
ครับ
นะคะไม่ใช่เรื่องขององค์กรนะคะเราไม่พูดถึงว่าองค์กรศาลเนี่ย
อืม
องค์กรอัยการหรือว่าองค์กรตำรวจเนี่ยนะคะหรือว่าตัวทนายเองเนี่ยนะคะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะและทุกคนเนี่ยก็รักในวิชาชีพของตนเองอยู่แล้วแหละนะเพราะฉะนั้นเรื่องสมมุติที่พูดถึงเนี่ยมันก็เก็บจากเรื่องนั้นมาต่อเรื่องนี้นะคะรวมๆกันขึ้นมาเพื่อหาปัญหาไงเพราะถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วจะต้องแก้อะไรถูกต้องไหมคะทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องสมมุติตรงเนี้ยแพทก็มองว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กับคนที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างน้อยเนี่ยช่วยแพทคิดหน่อยเถอะ
ครับ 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 ครับเพราะบางที
ว่าจะทำยังไง
เรื่องบางเรื่องก็จะมีกรณีคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ตรงกันบ้างคล้ายคลึงกันบ้างทั้งท่านที่เป็นเรื่องสมมุติ
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นนะฮะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยหลักการแล้วเนี่ย
ครับ
แพทเชื่อว่าในฐานะที่แพทเป็นทนายคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าแพทจะเป็นทนายมาในระยะเวลาไม่นานนะคะแต่เชื่อว่า
ครับ
เอ่อตัวเองก็ผ่านคดีแล้วก็ผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจมาเยอะที่อยากจะนำเสนอนะคะแล้วก็มีคำนิยามอยู่คำหนึ่งที่แพทอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
แพทเนี่ยเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ครับ
แต่บังเอิญเดินผ่านเข้ามาในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของแพทเนี่ยจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนนักกฎหมายนะคะเพราะว่าวิญญาณของความเป็นนักธุรกิจของตัวเองเนี่ยยังมากอยู่แพทมองถึงความคุ้มค่าเวลาแพทให้ข้อมูลหรือว่าคำแนะนำอะไรกับลูกความเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ อืม ครับ
แพทอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไร
ครับ
คุณจะฟ้องเอาอะไรคุณจะสู้คดีแบบไหนคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยแพทหาคำตอบเลยหาตั้งวัตถุประสงค์มาก่อนเลย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาคุยกันต่อว่าเราจะทำยังไงในแต่ละเรื่องราวเพราะฉะนั้นมีหลายๆเรื่องนะคะที่ไม่มีการฟ้องคดีเพราะว่าเหตุผลเนี่ยฟ้องไปเนี่ยปลายทางคือเรื่องอะไรยังไงเนี่ยแพทย์จะแจ้งเขาก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แพทย์จะเอามานำเสนอแล้วน่าสนใจด้วย
อืม ครับ ครับ ฮะ คือเรียกว่าคือบางเรื่องที่พูดคุยกันน่ะจะมองเห็นคำตอบ จะเห็นธงอยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่เราเห็นเลยนะคะว่า
ครับ
พอเราได้ยินคำเรื่องราวของเขาเนี่ย
ครับ
แล้วแพทย์มีลูกความเนาะเขาได้เบอร์จากรายการของเรา
ครับ ครับ
ก็โทรมาปรึกษาคดีนะคะ
ฮะ
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่แพทย์สังเกตนะคะคดีที่เขาถามเรามาเนี่ย
ครับ
เป็นคดีที่แปลกๆอืมไม่ค่อยไม่ค่อยปกติทั่วๆไป
อืม ฮะ ก็เจอที่ไม่ค่อยปกติทุกคดี ส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ ซะส่วนใหญ่เลยนะคะกระทั่งคดีฟ้องหย่านะคะที่แพทไปทำคดีมานะคะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะเอามานำเสนอ
นะครับ อืม ครับ ครับ ครับ
บรรยากาศในการสืบพยานคดีที่แพทเป็นทนายโจทก์ฟ้องหย่า
ครับ ครับ
นะคะที่บอกว่าสามีเขาทำร้ายภรรยาเขาโดยการใช้เหล็กแฉลง
ครับ
คดีนั้นเนี่ยนะคะมีความน่าสนใจนะคะมีมีความน่าสนใจจริงๆเลยว่าตอนแรกนี่ทำท่าจะไปไม่รอดแล้วนะคะฝั่งทนายโจทก์เนี่ยโอ้ก็มองและจะจะแพ้เอาด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวแพทย์จะมานำเสนอว่าเราพลิกกลับมาชนะคดีจนกระทั่งศาลสั่งหย่าไปแล้ว
ครับ
นะคะตอนนี้ศาลชั้นต้นสั่งให้หย่าไปแล้วนะคะก็คือมีคำพิพากษาออกมาแล้วแต่ทีนี้ว่าก็ต้องรอสามสิบวันก็คือต้องการเราจะต้องรอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดซึ่งตอนนี้ตัวจำเลยเขาเนี่ยซึ่งเป็นสามีเนาะก็มีโอกาสที่จะอุทธรณ์นะคะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้แต่เท่าที่ฟังฟังดูเนี่ยก็ไม่น่าจะอุทธรณ์แต่ทีนี้มันก็ยังเชื่อใจอะไรไม่ได้ไง
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยแพทก็จะเอาเรื่องนี้มานำเสนอนะคะว่าบรรยากาศในการสืบพยานเป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนในเรื่องที่แพทพูดค้างไว้นะในเรื่องคดีที่แพทรอทำอยู่อีกประมาณสามสิบคดีเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็หลากหลายมากเลยนะคะมีทั้งคดีแพ่งคดีอาญานะคะแล้วก็คดีที่แพทรับนี่บอกก่อนเลยนะคะว่าแพททำเฉพาะคดีคนที่ใกล้ชิด
อืม ครับ ครับ
นะคะไม่ไม่ไม่ค่อยได้รับคดีคนนอกเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองเนี่ยเวลา
อืม
น้อยมากนะคะจะเห็นว่าเราจัดรายการบางทีเนี่ยแพทก็เป็นห่วงนะคะแล้วก็เกรงใจท่านผู้ชมที่ที่รอรับชมอยู่
อืม ครับ ครับก็มีหลายตอนที่เรียกว่าคือก็ติดภารกิจนะครับก็พยายามจะให้ไม่มีการขาดช่วงหรือต้องมีการต่อเนื่องกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยแพทถามว่าเวลาเขาโทรมาเบอร์ศูนย์
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์นะฮะเก้าสามหก
ครับ
ห้าหนึ่งหกสามที่เป็นเบอร์ที่เราขึ้นในรายการเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยพอรับมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ที่เราไม่ได้เมมชื่อถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็จะบอกว่าดรแพทหรือเปล่าครับผมขอปรึกษาคดีนะคะมีเมื่อวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแพทนั่งเรียนหนังสืออยู่แพทก็บอกว่าเดี๋ยวสักตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแพทจะโทรกลับนะก็โทรกลับไปไปคุยให้ฟังนะคะ
ครับ อืม ครับ
คดีนี้เนี่ย แพทยกตัวอย่างนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ครับ
นะฮะ ลูกสาวของคุณลุงท่านเนี้ย
ครับ
คงแก่อายุมากแล้วแหละเขาก็ไปจดทะเบียนสมรสกับแฟนเขา
ครับ
ก็ทีนี้จะเลิกกัน
อืม
ฟังให้ดีนะคะ รถยนต์เนี่ย ก็เป็นชื่อของผู้หญิงค้ำประกันผู้ชายเป็นคนส่งสามีเป็นคนส่งรถ
ครับ ครับ ครับ
ผู้หญิงก็เป็นคนค้ำประกัน
ครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงใช้แต่ชื่อเนี่ยเป็นเป็นของพี่ชายสามี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาเลิกกันแล้วเขาจะเลิก
อืม ครับ
อ่าตอนแรกก็ถามก่อนมีทะเบียนสมรสไหมมีทะเบียนสมรสด้วยกันทีนี้ตัวพี่ผู้ชายที่โทรมาปรึกษาเนี่ยเขาถามว่า ดรแพทครับผมจะทำยังไงดีพูดง่ายๆลูกเขยยืมเงินไปแสนห้า
ครับ ครับ
เอาเงินไปออกรถนี่แหละ
อืม
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็จะเอาเงินแสนห้าคืน
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะให้ผู้ชายเนี่ยเอารถไปส่ง
ครับ
คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงเป็นคนส่งรถนะแต่ว่าผู้ชายเป็นคนใช้รถ
อืม ครับ
แต่ผู้หญิงเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ก็คือเรียกว่าสมบัติครั้งเนี้ยมีอยู่สองชิ้น
อืม ครับ
ทีนี้ก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าในระหว่างความเป็นสามีภรรยาเนี่ยมันก็ยังเป็นสินสมรสร่วมกันถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่า ให้เขาทำสัญญากู้เงินไว้
ครับ
นะก็คือให้ตัวลูกเขยเนี่ยทำสัญญากู้เงินพ่อตาไว้เลยแสนห้า
เออ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาอยากให้ลูกสาวเขาเนี่ยไม่ต้องเป็นผู้ค้ำประกันรถยนต์
ครับ
แต่เราบอกว่าน่าจะเอาชื่อเขาเนี่ยติดไว้ก่อนดีกว่านะฮะสมมุติว่าเกิดว่าผู้ชายส่งรถไปได้ไม่หมดสมมตินะคะก็จะได้ไปเอากลับคืนมานะคะหรือว่ามาแก้ไขกันทางอื่นได้นะฮะอันนี้กรณีอย่างเงี้ยหรือว่าส่วนเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยราคามันไม่มากก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะเขาก็มาปรึกษาคดีแพทย์ก็เลยพูดขึ้นไปคำหนึ่งว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
กรณีเช่นนี้ต้องระวังก่อนนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่หย่ากันก็ได้
อืม ครับ
อ๋อเขาก็บอกว่าอืมอันนี้เขาก็คิดอยู่เหมือนกัน
ครับยังมีหลายคดีนะคือพูดตรงๆที่เป็นคดียกตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับรู้เลยนะฮะ
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
ก็หลายเรื่องน่าสนใจนะครับจริงๆคืออยากจะพูดต่อแล้วก็เดินทางไปหาบทสรุปให้ได้ในเรื่องของรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะครับแต่ว่าวันนี้เสียดายเวลาเวลาหมดเลยนะครับวันนี้ผมกับดรแพทย์นะครับในรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์ก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ